พี่ยังกินแล้วลูก
แกงเห็ด
แกงเห็ด วู หอมฉุยเลย วูใส่เบกแมงลักหลายๆเบกเบกนางตูหลายๆสิพ่อมักกินจังเลยหอมดี อืมเออ เอาเอาไป ย่าจักถ้วยนะอือย่าก็มักกินแกงเห็ดเออเออแบ่งมาจักถ้วย
มีหยังเขาไม่หยัง เสียวอีหยังไปผู้ใด
โอ้แกงเห็ดแม่เฒ่า อืม
เป็นหยังมาที่นี่
ว่าสิแบ่งให้แม่จักถ้วยแหน่สนอกเราก็มักกินแกงเห็ด
โอ้ยไปให้เจ้าถ้วยจังไดเถานี่มันมีน้อยเดียวนึงนี่ลูกหลานเพิ่นก็อยู่ เออเพิ่นก็ต้องเฮ็ดแนวกินกินอยู่แล้วล่ะเสียวไปให้จังไดมันมีน้อยเดียวนึงนี่
โอ้ยมื้อนี้เขาไปเที่ยวกัน เขาไปเที่ยวกัน เขาสิสอบแล้วก็เลยพาเด็กน้อยไปเปิดหูเปิดตาเราอยู่ผู้เดียวมีคนเฮ็ดให้กินสนอกว่าก็เลยอยากได้ให้เรากิน แบ่งให้เรากินเนาะเฒ่าเนาะลูกเฮ็ดหอมหอมแต่แซ่บแต่แซ่บดีไหม
เอออยู่ผู้เดียวติ
เออ
เอาก็สั่นตักไปให้ลูก
เออแบ่งมาแบ่งมา
โอ้บ่ต้องตักหลายเด้อมันมีน้อยเดียว
เอาอีกลูกเอาอีกอุ้ย เออ อีกอีกอืมเอาแบงแบงรักน้ำใบแบงรักน้ำเออ ใบใบนางตูเออทำสิไหม เออเออพอแล้วพอแล้วโอ้ยยาอยู่ผู้เดียวเออเฒ่า
เออไปซะบัดที่นี่
ไปจังได
เป็นหยัง
อัน ทุกเที่ยเจ้าคือให้เงินเออเจ้าคือให้เงินไปน้ำอยู่สิมีแต่แกงไปจังได ให้เงินไปน้ำแหน่พอเราได้ซื้อหยังกินเนี่ย
งวดนี้ข่อยบ่ให้ดอกเฒ่า
เออ โอ้ บ่ให้
จังไดก็บ่ให้งวดนี้
เอาคือว่าจังสัน
เอา
สิไปแต่แกงไดเที่ยนรถมาขายหยังเที่ยเราอยากซื้อหยังกินนั่นเด้ข้าวต้มขนมเนาะ เออ ให้ให้เราเนี่ย บ่ให้ติ
งวดก้อนนี่เฒ่า
อืม
ข่อยให้ไปสองร้อย ย่าว่าได้ร้อยเดียว เจ้าก็ว่าเจ้าให้ไปสองร้อย แล้วจักข่อยสิเสียไผข่อยบ่ไว้ใจแล้วเนาะบ่ให้งวดนี้
โอ้เจ้า เจ้าเบิ่งแหน่มื้อนี่แดดแดดฮ้อนเด้นี่
เป็นหยัง
แม่เอามาให้มันก็ได้เดี๋ยวมันไปไปเอง
ฮะ
อืมเดี๋ยวมันไปเป็นเพื่อนพ่อจับตาดูพ่อเลย
เอาติ
อืม
เออ
เออลูกไปใครเนี่ยเอาเอา
เออลูกไปน้ำลูกไปน้ำ
เอาสั่นลูกไปอ่ะ
อืม
โอ้
อืม
บ่ได้ดอกเจ้างวดนี้
ไป เออไปไปก่อนนะครับลูกไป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 
เออ
เดี๋ยวลูกลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ให้มาจากร้อย
สองร้อยพอดีเลยคนละร้อย
โอ้ยคนละร้อยจังไหน
เอ้า
พ่อสิแวะไปหาโมอยู่ มันสิบ่มีหยังซื้อกินกับโมเออ อัน
อ่ะ
เออเอามาเบิดเลยเออจังซี่ไหม
งั้นอย่าลืมซื้อของกินให้น้องแบมนะถ้าลืมซื้อนะครั้งหน้าไม่มีไม่มีช่วยแล้วนะ
โอ้ยเออเออเออถ้าถ้าพ่อบ่ลืม เออขอบใจลูกขอบใจ
อืม ไป
อีกสองร้อย